Sex on the Beach สักแก้วไหมครับ
วันวันคิดเป็นอยู่เรื่องเดียว
โอ้ยคุณอีกแล้วเหรอเนี่ย
คิดเป็นแต่เรื่องเซ็กส์ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้หาใครสักคนมารักทำไมยังไม่ทำอีก
แล้วผมบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งจะเอาใครก็เรื่องของผมเว้ย
เดี๋ยวก็รู้
Nothing, baby.
ว่าแต่อีนี่มันเป็นใครวะ
ฉันเป็นใคร
พูดจาไม่เหมือนเด็กมึงเลยเหมือนแม่มึงมากกว่า
ญาติค่ะไม่ใช่แม่
กูกระซิบได้ยินด้วย
อย่าไปเขียนกับเจ๊เขาเชียว
ต่อไปเนี่ย จะมาคุมความประพฤติเหมือนแม่ ไม่ใช่ผีเป็นเทพ บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ไปตามหาใครสักคนมารักอะ
โรคจิตจะเอาใครก็เรื่องของกูเว้ย
ได้ งั้นฉันขอให้จู่คุณไม่แข็งตัวกับคุณจะมีความรัก โอ๊ยมึงอีกแล้ว
ภารกิจของคุณก็คือไปทำให้นายนนทวิทย์เนี่ยกลับมามีความศรัทธาในความรักให้ได้ ถ้าคุณทำได้ คุณก็จะได้กลับไปอยู่กับคนที่คุณรัก
นะครับว่าน่ารักขนาดนี้
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทัพนักแสดงนะคะจาก Love Letter 010 นะคะปรบมือดังๆมาเลยค่ะไบร์ทนรภัทร
ครับ
รังกกัน น้องแพทพีรณี เพลงขวัญนัตยา นาน่าสุวรรณยา ติชากันติชา มิวนัชชาต้นข้าวชยุทธนักแสดงมากฝีมือชาคริตแย้มนามและก้องนวัด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วมันจะแซ่บเบอร์นี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทีมผู้สร้างสรรค์ตัวจริงของจริง
ถูกต้องครับนะขอเรียนเชิญเลยนะครับพี่ป้อนคุณนิพนธ์ผิวเนนครับประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตละครบริษัทวันเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดมหาชนครับ และ3ผู้กำกับครับพี่นกจิรศักดิ์พี่มี่ธนวัฒน์และพี่อาสันติครับ
พี่อาค่ะ ขอบคุณพี่อาค่ะ เชิญพี่อาเลยค่ะ พี่ป้อนพี่นกนะคะ พี่มี่ พี่อา ก็คือ
ครับสวัสดีครับ
ตัวจริงตัวตึงทั้งนั้นเลย เอางี้ก่อนดีกว่า ต้องใช้คำว่าทัพนักแสดงนะคะที่มาอยู่ตรงนี้ขออนุญาตถามทีมผู้สร้างสรรค์กันค่ะว่า
ครับ
ครับ
inspiration จริงๆกับการทำซีรีส์เรื่องนี้คืออะไรคะ
วันหนึ่งเราก็คิดกันว่าคนสมัยนี้เนี่ยระหว่างเซ็กส์กับความรักเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับมีเซ็กส์ง่ายกว่าจะมีความรักเพราะมีความรักแล้วมันยากบ้านไกลเวลาน้อย อดทน กว่าจะไปส่งกว่าจะ blah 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 ไม่ไหวมีเซ็กส์เอาแล้วกันปัดขวา match ป้าง match ป้าง match ป้างเป็นแบบนี้
นี่คือoneDoriginal ค่ะ เราจะพูดในสิ่งที่หลาย ๆ คนไม่กล้าพูด
ครับ คือมันก็เลยสู่ความคิดที่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยคุณต้องเลือกระหว่างเซ็กส์ความรักคุณจะเลือกอะไรถ้าวันหนึ่งคุณไม่สามารถ
ค่ะ
perform ได้คุณมีเซ็กส์ไม่ได้คุณจะทำยังไงนั่นคือจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
แล้วถ้าจะพูดถึงคอนเซปต์บ้างฮะคอนเซปต์ของเรื่องนี้เป็นยังไงครับพี่
เอาคอนเซปต์เรื่องนี้นะครับมันคือคำถามที่ว่าผู้ชายคนหนึ่งที่เจ้าชู้
ครับ
one night stand ตลอดเวลาเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่ง อวัยวะของเขามันไม่ perform เนี่ยมันใช้ไม่ได้เนี่ย เขาจะต้องทำยังไงนะครับนี่คำถามอยู่ทำเองนะครับเขาต้องหาคนที่รัก
พี่เขาพูดกะหรี่พี่ก็พูดจูไปได้เลยเขาพูด
ฮะก็คือจะต้องไปหาคนมารักถ้าคุณไม่มีความรักคุณจะกลับมา perform ไม่ได้นั่นคือประเด็นของเรื่องครับ
ด้วยไอเดียขนาดนี้เลยอยากรู้แล้วเลยว่าใครเล่นเป็นอะไร character เป็นยังไงเชิญเลยค่ะ นักแสดงค่ะ
นักแสดงเนี่ยนะครับก็ตัวตึงมากถึงมากที่สุดนะครับแต่ละคนนะครับที่บอกว่า เป็นเรื่องเซ็กซ์และความรักนะครับนำโดยพี่ชาคริตแย้มนามของเรา พอมีพี่ชาคริตก็ต้องมีพี่ป้องณวัฒน์
ครับ
พอมีพี่ป้องณวัฒน์ก็ต้องมีน้องเล็กคือพี่ไบรท์นรภัทร โอ้โห แล้วก็ อื่นๆสำหรับผู้ชายนะครับมุมนี้
ค่ะ
คนอื่นเชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยครับพี่ชาคริตครับ
ผมก่อนเลยฮะ
ค่ะพี่ได้มีโอกาสพูดแล้วค่ะพี่หลังจาก
ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลือกมา
เอาพี่ไม่รู้อีกเหรอคะจริงเหรอคะ
ด้วยเหตุและผลอะไร แต่ถ้าเกิดจะเป็นเรื่องที่เขาบอกเซ็กซ์กับความรักสงสัย อาจจะบรรลุแล้วเขาเลยให้ไปเป็นหน้าที่เทพสูงสุด
อ๋อ เป็นเทพเป็นเทพแต่มันยังมีคนไม่บรรลุนะเท่าที่เห็น
พี่ป้องครับ
เลิกลักตั้งแต่เริ่มเปิดมาเลย
ต้องบอกก่อนอื่นเลยนะครับ
ครับ
ผมแข็งนะครับ
ไปถึงอะไรฝีมือ
ใจใช่ไหมใจใช่ไหมใจใช่ไหม
เขาจิตใจ
นะ
เข้มแข็งครับแต่เรื่องนี้เขาเลือกตาม character นะครับ
ครับ
พอไปก็เห็นบ่นๆอยู่ว่า วันนี้ฟิตครับวันนี้ฟิต
ฟิตอยู่ครับผม
ฟิตเปียครับสนุกครับก็ อะไรวะถามอะไร
ไม่เป็นไรเข้าใจแล้วพี่ไม่ต้องตอบแล้วเราเข้าใจแล้วพี่แข็งหมายถึงว่าแข็งแรงในเรื่องของการแสดงและ character ตางคะรู้สึกยังไงกับการได้อยู่ท่ามกลาง คนที่แข็งแรงขนาดนี้ในเรื่องการแสดง
ก็ตั้งแต่พี่ป้อนบอกให้มารับบทเรื่องนี้ค่ะเขาบอกหนูเล่นเป็นเทพสวยๆหนูรู้แค่นั้น
ค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะตอนนี้ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ชาคริตไปพี่ป้อง
คือเราเป็นคน มอบภารกิจให้เขาไปทำให้คนนี้ไม่แข็ง
ใช่ไหมใช่
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันๆในเรื่องนี้ภารกิจหลักของหนูก็คือทำไงก็ได้ให้มันแข็งแค่นั้นเลยค่ะ
พี่ไบร์ทว่าไงเจ้าตัว
ครับ
พี่ไบร์ท
ก็ ในเรื่องนะครับในเรื่อง รับบทเป็นคนที่อวัยวะ perform ไม่ได้อย่างที่ตอนว่า
คือต้องย้ำว่าในเรื่องอย่างเดียวนะ
ในเรื่อง
นะในเรื่อง
ในเรื่องใช่ใช่ก็ทำทุกทางเพื่อให้กลับมามีความรัก
เขา
บอกเราว่าถ้ามีความรักมันจะกลับมาใช้งานได้
ก็เลยมีสาวๆที่จะพิสูจน์ว่าจะรักหรือไม่รักถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
น้องเพชรชยานิดครับ
สวัสดีค่ะแพทนะคะ
ครับ
ยังไงดีอะ
ยังไงดีอะคะ
เล่นเป็นอะไร
เกดนะคะอะไร มันจะจบไหมเนี่ยเรื่องนี้ รับบทเป็นเกดค่ะก็อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าแบบ character อื่นๆมากแต่ว่าก็คือรับบทเป็นบุคคลผู้ที่ พระเจ้าทดสอบเหตุการณ์ตลอดเวลาให้แบบเจอแต่เรื่องหายนะตลอดเวลาแล้วก็เจอกับคนพวกนี้นั่นแหละค่ะ รับผิดชอบเรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ในส่วนของเรื่องนี้ถ้าจะไม่พูดถึงไม่ได้อ่ะเดี๋ยวแวะที่นาน่านิดนึงได้มีโอกาสมาอยู่ท่ามกลางพี่ๆที่เขามีความแบบ strong ขนาดนี้หรือหมายถึงบทบาทอยู่นะคะยังพูดถึงบทบาทอยู่นะคะเป็นไงคะ
ดีใจค่ะดีใจค่ะพี่ๆหนูก็ตามผลงานพวกเขามาตลอดอยู่แล้วทุกคนเลย
ค่ะพี่ป้อนเหมือนกลุ้มกลิ่มอยากจะพูดอะไรซึ่งเรื่องนี้พอเป็นติช่ามาคือภาพหน้าหนังชัดเจนมากจริงๆติช่า
แปลว่าอะไร
Well
สวัสดีค่ะติช่านะคะ ตอนแรกก็แปลกใจค่ะทำไมถึงเลือกหนู
แปลกใจอีกเหรอคะ
คือเราเป็นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เขาโดนลงโทษเพราะว่าเป็นส่วนร่วมในวงอะไรสักอย่างของเขาที่ทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้
ค่ะ
เพราะเราก็น่าจะชอบเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
เอาล่ะมันต้องแซ่บแน่นอนรอดูในซีรีส์นะคะพี่ป้อนฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้น
ฝั่งนี้น้องเพลงขวัญครับ
สวัสดีค่ะเพลงขวัญค่ะรับบทเป็นแป้งค่ะ รับบทเป็นไกด์ค่ะแล้วก็เป็นเพื่อนรักของพี่ปลางค่ะใช่ก็จะเป็นคนคอย support แล้วก็ให้คำแนะนำเรื่องความรักกันมาตลอดตั้งแต่เด็กค่ะ
ถัดไปครับ
ถัดมาน้องหมิวครับ
สวัสดีค่ะหมิวณัชชาค่ะรับบทเป็นไมค์ค่ะ
ครับ ถัดไปครับ
แนะนำนิดนึงค่ะ
ต้นข้าว
ครับ
สวัสดีครับต้นข้าวนะครับ รับบทเป็นพีคครับ
นี่แค่เฉพาะการพูดคุยเท่านั้นนะคะดิฉันก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมถึงเป็นทีมสร้างสรรค์นี้และเป็นทีมนักแสดงนี้ค่ะด้วยความ
ครับไม่มีอะไร ผู้กำกับ3คนครับผู้กำกับพี่นกจาก เป็นต่อนะครับ นะครับรับประกันได้ครับ
สองท่านนี้ครับ
พี่มี่และพี่อาครับจาก VIP ครับ
เขาถามว่า
ครับ
ทำไมต้องเอาทีมสร้างสรรค์นี้
ครับ ก็เพราะ
รู้ใช่ไหม
Based on true story เหรอคะ
ครับผมบอลไม่ใช่
ใครที่ไม่เข้าใจไปหาดูข่าวย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะปรบมือดังๆให้กับทีมผู้สร้างสรรค์และนักแสดงค่ะ Love Lesson แบบฝึกรักไม่รู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้
คือแค่เฉพาะการพูดคุยคอนเซ็ปต์หรืออะไรใดๆต่างๆนานาเนี่ยต้องรีบตัดจบค่ะเพราะไม่อย่างนั้นยาว แล้วถ้าเกิดใครมาเปิดดูไลฟ์แล้วดูตรงกลางนึกว่าเรา